2548 โดยใน 1 ปีที่ผ่านมา สามารถจัดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนไปแล้วกว่า 43 ครั้ง ด้านผลการเบิกจ่าย ประจำปีงบประมาณ 2565 สทพ 11 เบิกจ่ายแล้วเสร็จรวมทั้งสิ้นร้อยละ 73.27 โดยแบ่งเป็นงบดำเนินงานร้อยละ 75.57 งบลงทุนร้อยละ 76.19 และงบรายจ่ายอื่นร้อยละ 78.28 ข้อมูลณวันที่ 1 กันยายน 2565 และเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างยั่งยืน ลดความซ้ำซ้อนในการพัฒนาและอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำ สทพ 11 ได้ดำเนินการตามกรอบแผนงาน 5 ปีไทยวอเตอร์แพลน ด้านที่ 2 การสร้างความมั่นคงของน้ำเพื่อการผลิต โดยในปีงบประมาณ 2566 ถึง 2570 จะต้องดำเนินการตามแผนกว่าอีก 219 โครงการ เพราะน้ำคือชีวิต คือความหวังที่จะเติมเต็มคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน กรมทรัพยากรน้ำ มุ่งผลสัมฤทธิ์ จิตบริการ ประสานสามัคคี